วันนี้เรามาสังเกตสีอุจจาระของเรากันนะคะอ้อมมีแปดสีอุจจาระบอกโรคมาฝากค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาอุจจาระแล้วอย่าลืมดูสีอุจจาระของเราด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะบ่งบอกเราก็ได้นะคะว่าตอนนี้เราเป็นโรคอะไรอยู่นะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะสีแรกเลยนั่นก็คือสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลตรงนี้นะคะมีสุขภาพที่ดีระบบทางเดินอาหารเป็นปกติค่ะสีที่สองก็คือสีเทาเหมือนขี้เถ้าค่ะสีนี้บ่งบอกว่าภาวะตับหรือตับอ่อนกำลังมีปัญหาค่ะสีที่สามสีเขียวค่ะรับประทานผักหรือว่าผลไม้ที่มีกากใยเป็นจำนวนมากค่ะสีถัดไปก็คือสีดำคล้ำค่ะเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีสีดำหรือยาบางชนิดอยู่นะคะอย่างเช่นเวลาเราไปบริจาคเลือดเราทานยาบำรุงเลือดเราก็จะเห็นว่าสีอุจจาระของเราเนี่ยเป็นสีดำนะถัดไปสีแดงมีเลือดปนค่ะสีนี้บ่งบอกว่าเกิดจากริดสีดวงทวารภายในหรือว่ามีเลือดออกในลำไส้ของเราค่ะถัดไปสีขาวอ่อนคล้ายดินค่ะสีนี้บ่งบอกว่าอาจจะเป็นท่อน้ำดีอุดตันหรือว่าตับอ่อนมีปัญหาค่ะและสีถัดไปก็คือสีเหลืองค่ะสีนี้บ่งบอกว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับการดูดซึมของลำไส้ของเราค่ะและสีสุดท้ายนั่นก็คือสีดำเข้มค่ะสีนี้บ่งบอกนะคะเป็นสัญญาณอันตรายบ่งบอกถึงภาวะเลือดออกภายในค่ะและนี่ก็คือแปดสีที่บ่งบอกนะคะว่าเอ้ยอุจจาระของเราเป็นปกติหรือว่าอุจจาระของเราเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดเจอสีอุจจาระที่ผิดปกติไปควรไปพบแพทย์ตรวจดูทันทีเลยอย่าปล่อยให้เรื้อรังนานๆนะคะหรือท่านใดที่แบบว่าเอ้ยเริ่มมีปัญหาอาการท้องผูกเราก็ควรที่จะดูแลป้องกันก่อนที่อาการนั้นจะกำเริบมากเกินไปนะคะอ่ะเอาก็รวบรวมมาให้นะคะมีหกอาหารที่ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกที่เราสามารถดูแลได้สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักไม่ชอบทานผักนะคะตัวแรกที่เราสามารถทานได้นั้นก็คือคินัวค่ะคินัวนะคะตัวนี้เป็นธัญพืชที่มีกากใยไฟเบอร์สูงมากๆนะคะเป็นตัว superfood เลยนะคะถ้าทานก็จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ค่ะถัดไปข้าวบาเร่ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เปี่ยมไปด้วยประโยชน์นะคะที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารโปรตีนนะคะและก็มีตัวเบต้ากลูแคนนะคะและก็ช่วยดูแลในเรื่องระบบขับถ่ายของเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถทานตัวข้าวบาเร่ได้จะเป็นการหุงผสมกับข้าวก็ได้นะคะหรือว่าจะมาหุงแล้วก็ทานกับพวกสลัดอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะถัดไปก็คือถั่วพิทาชิโอค่ะตัวนี้นะคะก็จะมีกากใยไฟเบอร์สูงมากนะคะแล้วก็ดีต่อระบบขับถ่ายของเราด้วยค่ะและถัดไปก็คือถั่วแระญี่ปุ่นค่ะสำหรับถั่วแระญี่ปุ่นนะคะอุดมไปด้วยโปรตีนค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่จำเป็นต่อร่างกายของเราค่ะและก็ให้กากใยไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะตัวนี้ก็ช่วยดูแลในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ ถัดไปเมล็ดเจียหรือว่าเมล็ดเซียนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์นะคะ ช่วยดูแลเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดจะทานก็ควรที่จะแช่น้ำนะให้เขาพองตัวเต็มที่นะคะ แล้วก็นำมาทานนะคะ และตัวถัดไปก็คืออะโวคาโดค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายของเราด้วย แล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องระบบขับถ่ายของเราด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาจะหาตัวช่วยในการที่จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกนะคะ ก็แนะนำเลยตัวนี้เป็นแบบฟาสเลนเลยนะคะ สามารถทานได้ง่ายๆเพียงแค่ฉีกซองเสร็จแล้วก็ดูดทานได้เลยค่ะ นั่นก็คือ เอ็กโซ และกรีนค่ะ กรีนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากพืชสีเขียวเข้ม เป็นสารสกัดจากพืชที่ช่วยดูแลเรื่องระบบขับถ่ายทั้งสิ้นเลยนะคะ ทั้งหมด เก้า ชนิดนะคะ ก็ช่วยดูแลเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็ขับของเสียนะคะ ล้างสารพิษล้างโลหะหนักออกจากร่างกายของเราค่ะ ทานคู่กับ เอ็กโซ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสกัดจากผลไม้คุณภาพสูง สิบเจ็ด ชนิดทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า หนึ่งพัน ชนิดเลยค่ะ ตัวนี้ก็ทานควบคู่กับตัวกรีนนะคะ ก็จะช่วยดีท็อกซ์ช่วยปรับสมดุล และก็ช่วยปรับสมดุลแก้ท้องผูกในระบบขับถ่ายของเราได้ดีด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าอยากจะหาตัวช่วยก็แนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ เอ็กโซ กับกรีนค่ะ นอกจากช่วยดูแลเรื่องระบบขับถ่ายแล้ว ยังช่วยทำให้หลับลึกหลับสบายตื่นมาสดชื่นไม่เพลียด้วย ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อตามข้อมูลที่ต้องขึ้นหน้าจอตรงนี้ให้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ ย้ำว่าสองตัวนี้เป็นสารอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะ ฉีกซองเสร็จแล้วก็ดูดทานได้เลยแบบที่อ้อมดูดในรูปนี้นะคะ ทานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอท อ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ